เอาละครับก็อยู่กับผม Idiot TV นะครับ วันนี้เราจะมาเป็น replay ของฟุกุดะนะ จริงๆ มันเป็นตัวที่ผมชอบมากในอนิเมะคือแม่งหล่อเท่อะหัวมันใหญ่อะนะ ก็ทำช้านิดนึง แต่อันนี้เป็นพรไม่ลอยนะ บอกก่อนเลยพรไม่ลอยพรแค่เท่าที่จำเป็น คิดว่าน่าจะจำเป็นแล้วแหละ อันนี้คือน่าจะพอใช้ได้เล่นได้พลิ้วไหวในการทำแต้มแน่นอนครับผม ก็ที่ไม่พรร้อยเพราะว่าไม่ได้เติมเพิ่มแล้วนี่เอาแค่คูปอง support จากดีน่านะก็ยังเล่นอยู่นะ ถ้าอยากให้เล่นกันอยู่ก็ช่วยช่วยแบบ ดูคลิปผมแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าดูน้อยดีน่าตัดสปอนเซอร์จบเหมือนกันนะ <laughs> หลอกหลอกหลอก ก็ยังเล่นอยู่ผมชอบเกมนี้อยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เล่นมากเหมือนเมื่อก่อนช่วงนี้โปรเจกต์เยอะด้วย มามาดูกันพรก็คือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่เล่นได้แล้วพรแค่นี้ผมบอกเลยเล่นได้ มีแค่สามท่านี้เต็มโหด มา อย่างแรกที่ต้องอัพนะ ไม่ใช่ ulti นะครับผมไอ้ท่านี้ถามว่ามันดีไหมผมคิดว่าแค่หนึ่งเกมอะครับมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละเนี่ยสองท่าเนี้ยหนึ่งเกมมันใช้ได้แค่ครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นแหละถ้าในระดับสูงนะทำไมถึงใช้ได้แค่ครั้งหรือสองครั้ง คือถ้าใครลองสังเกตแล้วเจอฟุกุดะนะพอมันใช้ขอมือท่านี้เนี่ยเสียงในการที่มันเรียกขอมือครับมันจะเปลี่ยนไปนะ อย่างถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะมันจะเห็นได้ชัดเลย มันจะเปลี่ยนไปแต่ภาษาญี่ปุ่นก็น่าจะเปลี่ยนไปแหละถ้าภาษาอังกฤษเปลี่ยน คือเสียงมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยทำให้เซนเตอร์ล่ะรู้ได้แต่คือมันใช้สามารถใช้แบบลูกลักไก่ลูกแรกลูกสองผมว่ายังพอได้อยู่ถ้าใช้ไปเรื่อยๆไม่ได้งั้นผมเลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะ ที่จำเป็นต้องอัพก็คือท่านี้ครับผมมอเชีย คือมันไม่ได้จำเป็นแค่อันนี้นะที่แบบเฮ้ยไอ้เหี้ยพี่มันแค่แบบตบแล้วรบกวนมันไม่ใช่ครับผมคือความโหดของมันคืออยู่ที่ไอ้ข้างหลังสามอันนี้อันแรกก่อนเลย เมื่อเราทุกทุกครั้งที่เราทำได้แต้มได้เนี่ยทำไปเรื่อยๆเนี่ยสองห้าแปดสิบเนี่ยเราจะมีโอกาสแย่ง rebound มากขึ้น แล้วถ้าใครเล่นเยอะๆเนี่ยผมจะบอกเลยน่าจะเห็นใช่ไหมฟุกุดะ rebound ดีมากครับผม patch นี้ ดีมากๆ ต่อไปก็คืออันนี้เนี่ยคือผมไม่แน่ใจนะมันเป็น reaction ของชุดใกล้ แล้วก็ quick dunk of him will be higher คือ become higher คือเหมือน reaction หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ใครรู้ใครรู้บอกได้นี่คือผมไม่แน่ใจจริงๆ อาจจะเป็น reaction การตบลูก dunk เหมือนจังหวะหันนงหันหน้าแบบการเคลื่อนตัวของจังหวะหันหน้าอะไรอย่างนี้ดีขึ้นนะถามแต่ถามว่ามันมันอันนี้อันนี้มันไม่ได้ช่วยถามว่ามันช่วยไหมมันก็ช่วยแหละถ้าเป็นลูก layup ใต้แป้นง่ายๆ อย่างอาจจะเป็นเซนโดหนึ่งหรือเป็นลูกแบบ layup เรียวตะอย่างเงี้ยผมว่ามันน่าจะช่วยอยู่แต่ถ้าเป็นตัวไหนที่มันแบบ ตบยากๆแบบต้องใช้ค่าบล็อกเยอะๆเนี่ยอาจจะไม่ช่วยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟุกุดะเนี่ยถ้าเอามาเนี่ยใส่เป็นรู rebound น่าจะได้เปรียบในเกมรับและเกมรุกมากกว่าครับเพราะว่า rebound ดีมากๆ แต่อีกอันนึงที่แจ่มครับผมลองมาจาก rebound คืนนี้ แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยตอนไม่มีบอลนะผมบอกเลยวิ่งเร็วมากคือ ตอนนี้ฟุกุดะเป็นหนึ่งตัวที่กัน ไอโซดีครับผมถ้าเราทำแต้มได้สักหกแต้มนะมันบวกวิ่งแค่ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ แต่แม่งเร็วแบบเห็นได้ชัดเลยเร็วมากๆใครเห็นนะรู้เลยว่าฟุกุดะวิ่งเร็วมาก อันนี้คือข้อดีของ skill นี้นะ ส่วนสอง skill ก็อันนี้ครับผมไว้ใช้ทำแต้ม อันนี้เอาจริงก็ดีนะ เพราะว่าจังหวะเนี่ยตอนยิงเนี่ยมันจะเหมือนถอยออกมานิดนึงครับผมโอกาสโล่งก็มีหรือไว้ใช้ปล่อยลูก stack ก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ เอาไว้หลอกคู่ต่อสู้อะเราไลหลอกคู่ต่อสู้อะมันได้หลายอย่างครับผมอันเนี้ย แต่ท่านี้มันก็มีเงื่อนไขตรงที่ว่าเราต้องใช้ขอมือเนี่ย ให้ล้มก่อนนะ ให้คู่ต่อสู้ล้ม ซึ่งถามว่าเกมหนึ่งไม่ล้มเลยก็มีไหมก็มีครับผมงั้นแนะนำถ้าเกิดอันนั้นลองไปอัพท่านี้ก่อนนะถ้าเกิดใครงบน้อยๆนะเพราะท่านี้มันแค่ใช้ถ้าลูกชูตเนี่ยทำแต้มสองลูกก็ได้แล้ว ซึ่งเรานับ stack เอาได้ในส่วนของฟุกุดะโอเค พูดมากเดี๋ยวเข้าไปดูใน replay เนี่ยจะได้ดูกันว่าผมเล่นฟุกุดะยังไง ตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอาไต่ขึ้น Super Slam Dunk เลยนะ เพราะว่าผมเล่นแต่ฟุกุดะก็ก่อนไปกันนิดนึงนี่จาก win rate ฟุกุดะผมตอนแรก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้กลับมา ห้าสิบ แล้วเพราะสแปมแต่ฟุกุดะเลยนะ มา มาครับผม ก็ฝั่งนู้นก็เป็นลูคาว่านะโถตัวอย่างแพงครับฝั่งนู้นแว่นแว่นทำแว่นแตกแล้วก็โอดาของผมมีซากุมากิแล้วก็ผมนี่เป็นฟุกุดะคือฟุกุดะเนี่ยที่ที่เมื่อก่อนผมไม่เล่นเนี่ยเพราะว่าตัวมันไม่ค่อยมีประโยชน์ครับถ้าพูดตรงๆนะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นนะตัวอื่นจะมีประโยชน์มากกว่าฟุกุดะผมเลยเลือกที่จะเล่นตัวอื่นแล้วตอนนี้ฟุกุดะมันเพิ่มอะไรหลายๆอย่างมามันเลยมีประโยชน์นะผมบอกเลยเล่นฟุกุดะตอนนี้ผมเล่นฟุกุดะมันกว่าลุคาว่ามาก jump ball ครับผมใครได้อ้าวซากุไม่ได้ได้ยังไงเนี่ยแย่แล้วหรือเปล่าครับผมถ้าซากุ jump ball ไม่ได้อะบอลอยู่ที่ลุคาว่า dunk หนึ่งเลยละกันมาไม่เป็นไรครับผมเพิ่งเริ่มเกมไปไม่กี่วินาทีนะเราต้องขอบอลจากเพื่อนนะผมไม่ต้องรีบเล่นครับผมดูไปก่อนนะยังไงก็ก็ dunk เข้าไปเลยครับผมลูกนี้นะเหมือนเขายังนัดกันไม่ได้ครับผมใครจะตบหนึ่งตบสองก็ได้ไปก่อนหนึ่งลูกแล้วฟุกุดะเนี่ยที่มันน่ากลัวคือมันได้หนึ่งลูกนะครับลูกต่อไปมันปล่อยลูก stack อะโอกาสที่จะลงมันสูงมากๆครับผมแล้วก็รู้เขาว่าก็ก๊อปไปเลยบอกว่าคิดว่าแก dunk ได้คนเดียวเหรอฉันก็ dunk ได้นะมาแล้วจะเล่นยังไงครับพี่น้อยศูนย์หนึ่งลูกนี้ยังไม่เล่นครับผมหลอกไปก่อนนะคือเราไม่ต้องรีบเล่นก็ได้ครับเล่นฟุกุดะเราดูไปเรื่อยๆได้ว่านิสัยของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะตบเรายังไงคือไม่จำเป็นที่จะต้องได้บอลแล้วแล้วเล่นท่าอย่างเดียวครับผมเราใจเย็นๆได้ครับผมดูไปเรื่อยๆก็ได้ครับแล้วเหมือนกันเวลาคนที่เล่นแล้วเจอฟุกุดะอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยบางทีเขารับบอลแล้วเขาไม่เล่นอ่ะไม่ใช่เขาไม่อยากเล่นนะเขากำลังดูอยู่ว่าเขาจะเล่นท่าไหนให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดดีอะลูกนี้ผมซากุหวังดีนะแต่ว่าโชคร้ายไปหน่อยครับรู้เขาว่าเขา game sense มาแล้วส่งไปให้ฮานานะแล้วฮานาก็ dunk ฟรีไปเลยแล้วก็ลูกนี้ผมล้มไปแล้วไงรู้เขาว่าเพิ่งล้มเมื่อกี้นี้เลยก็เลยใช้ท่านี้ซะหน่อยนะเพราะเขาอาจจะยังไม่ทันตั้งตัวครับเพราะว่ารู้เขาว่าล้มไปแล้วนะล้มตั้งแต่คือล้มตอน turn เมื่อกี้นี้พอดีนะที่ผมใช้ท่าก็คือล้มปุ๊บผมก็ใช้เลยนี่ก็รู้เขาว่าบอกไม่เป็นไรเองใช้ได้ค่าก๊อปมาเหมือนเดิมนะมาแล้วทำไงท่านี้ปุ๊บยังครับผมลงไหมครับลูกนี้ลูก stack ครับผมอันนี้นะครับคือความน่ากลัวของฟุกุดะคือมันปล่อยลูก stack แม่นมากแล้วก็ก็ต้องเดาอ่ะมันมีหลายจังหวะนะสำหรับลูก stack ฟุกุดะ ดังนั้น ก็คือโหดอยู่ครับเนี่ยครับผม dunk ไม่ลงไอ้ตบไม่โดนนะถ้าเป็นตัวอื่นผมน่าจะตบโดนนะแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะผมเก็บ rebound ได้นะเพราะทำแต้มไปเยอะแล้วแล้วก็ลูกนี้จะใช้ท่านั้นอีกทีหรือเปล่าแต่ติดครับผมเลยยังไม่ใช้นี่ไงยิงเลยละกันลูก stack นะเห็นไหมเอามันเอาไว้ปล่อยได้ด้วยเนี่ยยิ่งพอเราทำครบสี่แต้มนะถ้าปล่อยเราเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก เขาก็ต้องดูอะว่าเราจะปล่อยยังไงเขาก็ต้องเดาครับแล้วลูกนี้รู้เขาว่าก็ยิงลูก stack ไปนะเพราะว่าลูกเมื่อกี้นี้ layup ไม่ลง ตอนนี้ดูสังเกตผมครับตอนผมวิ่งไม่มีบอลเนี่ยคือผมวิ่งโคตรเร็วแล้วก็ลูกนี้เหมือนยังไม่นัดกันนะรู้เขาว่าอยากจะช่วยตบหนึ่งครับผมก็เลยโดนไปดูดูผมวิ่งดิ โคตรเร็วดูดิ ดูดิ แม่งโคตรมันเลยดูดิตบแล้ววิ่งเก็บมาทันอะ เร็วปะล่ะบอกแล้วฟุกุดะแม่งโหดเอาละลูกนี้ยังไงถ้าผมจำได้ลูกนี้ผมอาจจะโดนตบมั้งเพราะเขารู้อ้าวไม่ใช่ครับผมปล่อยท่าอื่นแทนนะ คือเล่นเองยังลืมเองไม่ได้ดูเพราะผมไม่ได้ดู replay มาก่อนแล้วใช้ท่าไหนว่าท่ามันเยอะเหลือเกินนะเด็กฟุกุดะ ในการทำแต้มดูดิดูดิเร็ววะดูดิวิ่งเร็ววะ ลูกนี้ไม่น่าลงครับผมเพราะว่าผมตบรบกวนไปดูดิ วิ่งโคตรเร็วอ่ะแต่ลูกนี้ลงไปนะลูก stack นะคือลำพังไอ้เหี้ยไม่ใส่ rune ใส่ rune block ฟุกุดะกูว่าตบไม่ได้แล้วนี่ใส่ rune rebound ด้วยเดี๋ยวพักมาดู rune กันก่อนนิดนึงดีกว่า ดูในเกมเลยจะได้อธิบายไปให้จบๆก็ผมใส่เป็น สู้กลางเวหานะครับอันนี้ เพราะว่ามีลูคาวานะผมไม่หวังเอาพูดตรงๆคือผมผมไม่หวัง <laughs> ผมไม่หวังลูกตบนอกแป้นอยู่แล้วอะเพราะว่า มันตบยากถ้าเจอลูคาวานะเพราะว่าผมเป็นฟุคุดะด้วยผมก็มาวัดลูกใต้แป้นดีกว่าแต่ขนาดใส่มาแล้วยังตบไม่โดนเลยแล้วก็ราชารับบอลราชารับบอลนี่จำเป็นมากๆครับเพราะว่าเราต้องใช้ท่านั้นให้เขาล้มให้ได้นะแล้วก็มันทำบวกกับทำแต้มด้วยแล้วอีกอันหนึ่งคือ dash rebound dash rebound เนี่ยดีมากเพราะว่า ผมไม่รู้นะถ้าผมมันไม่ใช่เซนเตอร์เวลาผมจะเล่นตัวไหนผมจะใส่ dash rebound อยู่แล้วแล้วมันดียังไงคือผมจะทุกครั้งที่ผม rebound ผมจะติดนิสัยคือผมต้องกดวิ่งก่อน อันนี้ก็คือจำเป็น rune เล็ก ก็มี rune rebound หมดเลยสี่สิบแล้วอย่างที่บอกผมทำ rune jump เวลหกไว้หนึ่งเซตเพราะว่ามันใช้ได้หลายตัวนะ แล้วก็มาวัด rebound แล้วก็ rebound ได้ด้วยนะเกมนี้ลูกนี้มี ultimate call แล้วโดนหรือเปล่าครับผม ไม่โดนนะรอดตัวไปได้รู้เขาว่าตบไม่โดนมาตั้งกันเกมแล้วแต่ดูผมวิ่งดินี่ดูดิขนาดอยู่ในอยู่ในโซนป้องกันอ่ะเฮียวิ่งโคตรไวลูกนี้มากี่บอกโอ้โหไม่มีใครตบเลยกูตบเองแล้วกันแต่ลูกนี้ครับผมโอดาเก็บบอลไปแล้วยิงได้สวยครับผม คือจังหวะที่โอดายิงนี่ดีมากๆนะเพราะว่าบางทีคนเขาลืมอ่ะดูดิผมวิ่งโคตรไวอ่ะให้ฟุกดาดูดิอ้าวยังยังยังไม่เล่น ลูกนี้ ก็ยิงเลยละกันเห็นนะเขาก็ไม่กล้าที่จะโดดโดดตบลูกนี้นะเพราะว่าถ้าเขาโดดตบลูกนี้เราไปท่าอื่นทำไงอะ ไปท่าอื่นก็เสร็จอ่ะดิ ลูกนี้ยิงลูกเขาว่าลงครับผม ตั้งกันใหม่ครับผมโดยมากิครับผมอยู่ที่ฟุคุดะคืออย่างเกมนี้มากิไม่ปล่อยบอลเลยอ่ะนี่ลูกนี้ก็ตบเลยละกันเขาจะตบลูกชูตผมแล้วผม dunk มากิไม่ปล่อยบอลเลยเพราะอะไรอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ดีนะที่ควรทำนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเล่นมากิแล้วเจอฟุกุดะห้ามปล่อยบอลเลยคือตอนนี้ผมทำแต้มได้ผมหาทางทำแต้มได้ฝั่งนู้นเขายังจับผมไม่ได้งั้นก็ให้ผมทำไปก่อนเรื่อยๆครับผมแล้วก็ค่อยให้ พอผมทำไม่ได้จริงเดี๋ยวผมก็ปล่อยให้มากิอย่างลูกนี้โอดะครับผมอยากตบลูกชูตผมไงผมก็เลยไปเล่นท่าอื่นด้วยไงคือมันต้องเดาแล้วก็วัดกระจิตวิทยาครับผมอย่างที่บอกอะฟุกุดะมันไม่ต้องเป็นต้องทำแต้มทุกลูกอะ ที่ลูกเมื่อกี้นี้ผมกล้าใช้ก็เพราะว่าผมเห็นเขาอะไม่โดดมาหลายครั้งแล้วผมจะบอกนะวิธีการเล่นอะ ลูกเมื่อกี้ที่ผมที่ผมไม่ยิงท่านั้นอะเพราะว่าผมเห็นน่ะเขาโดดไม่โดดมาหลายรอบแล้วแล้วผมมาปล่อยท่านั้นไปหลายลูกแล้วเว้ยผมก็เลยล่อล่อให้เขาอะโดดตบท่านั้นแล้วผมก็ไปปล่อยท่าอื่น แต่ถ้าเกิดเขาเมื่อกี้นี้เขาไม่โดดตบผมก็อาจจะยังไม่เล่นอาจจะส่งกลับให้มากิเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องกดท่าเล่นก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไรลูกนี้ลูกเมื่อกี้มากิเก็บได้ตบได้แต่เก็บไม่ได้ครับผมแล้วก็ลูกนี้ได้ล้มมาแล้วก็เข้าไป layup ซะบ้างนะเดี๋ยวเขาจะลืมว่าเรามี layup ด้วยนะก็พยายามใช้ให้ครบทุกท่าครับผมเพราะว่าเขาอาจจะโฟกัสจากการตบท่าอื่นเราอยู่เพราะว่าตานี้ผมยังไม่ได้ layup เลยนะถ้าสังเกตมานั่นก็คือลองใช้บ้าง เอาลูกนี้เขียวได้ยังไงเนี่ยซากุยืนยกมืออยู่ข้างหน้า งงไหม <laughs> มาครับผมลูกนี้ก็เข้ามาลงไหมไม่ลงครับผมแต่ยังดีเก็บ rebound ด้วยซากุนะใจร้อนไปหน่อยครับลูกนี้สำหรับผม แล้วก็ลูกนี้ก็ยิงโล่งๆเลยละกันไปลุมมากิกันสองคนน่ะ ลูกนี้ลุคาว่ายิงลงไหมไม่ลงครับผมยังดีครับเก็บ rebound ได้โดยซากุมี ultimate อีกแล้วสำหรับสำหรับฟุคุดะยังไม่รีบนะ ยังไม่ต้องรีบครับผม ล่อลูคาว่าออกไปก่อนเพราะลูคาว่าเป็นตัวที่ตบดีที่สุดนะแล้วก็ ultimate เข้าไปนะ alley-oop dunk นำหกแต้มแล้วครับ มาที่โอดะ จะยิงไหมลูคาว่า ยิงลงครับผมตอนนี้ลูคาว่าก็ stack แม่นเหมือนกันนะยิงลงทุกลูกเลยขนาดเมื่อกี้รบกวน สองคนนะ มากิยังไม่เล่นนะมากิไม่ทำแต้มเลยลูกนี้ส่งให้ซากุใช้ ultimate ไปครับผม ก็ลงไปนะลูคาว่าตบไม่โดน แล้วลูกนี้ยิงสามคะแนนครับผม rebound โอ้โหจะโชว์ rebound สักหน่อยนะแต่ไม่ยอมโชว์แต่ดูดิผมวิ่งไวปะ วิ่งโคตรไวอ่ะฟุกุดะมันนะเว้ยผมบอกเลยเล่นฟุกุดะ ตั้งกันใหม่ครับผมอ้าวลูคาว่าก็กอบ ultimate มากิยิงไปเลยแล้วกัน ตั้งใหม่ครับมากิยังไม่เล่นครับผมก็ได้บอลมายังไม่ต้องเล่นดูดิขนาดไม่มีบอลมีบอลยังวิ่งเร็วอ่ะดูดิโคตรไวเลยอะ มากิลองยิงไปยังไงโอ้โอดา rebound ได้ครับผมเกมนี้ rebound ได้ลูกเดียวเองนะบางเกมผม rebound ได้เก้าลูกก็มีเลย ลูกนี้รู้แน่ๆว่าปล่อยครับ ก็เลยโดดตบนะ แล้วก็จบเกมไป สามสิบสาม ต่อ ยี่สิบหก มาดูกันผมทำไปกี่แต้ม คือมันเล่นมันมากอะฟุกุดะ คือเกมลุกแม่งก็มันเกมรับมันก็อาจจะตบไม่ได้แต่แม่งก็แบบ ป่วนได้มันๆอะนะ ยี่สิบแปด แต้ม สองบล็อก หนึ่ง rebound ครับ ก็กดไป ยี่สิบสอง เรตติ้งนะ ก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บาย